บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้า ยายกวมใบลงวัด ลงวัดวันพระ แรมแปดค่ำเลยเนาะ แม่นบ่ แรมแปดค่ำเดือน เดือนสิบบ่
ว้าย เดือนสิบ เดือนเดือนสิบเอ็ดแทมก็ออกพรรษาแล้วเนาะ
อ๋อ เดือนสิบ แรมแปดค่ำเดือนสิบ
เอาทุบประตูเนี่ยเด้อ ทุบประตูเนี่ยนี่
เอาสายไฟครับ
ผู้ได้มูมี่แต่บ่ได้ไง